สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวโช้คนะครับของ KUDU นะครับ KUDU ก็จะเป็นโช้คสปริงนอกนะครับตัว KUDU เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของ Boom Racing นะครับ เป็นโช้คสปริงนอกจะมี 3 ความยาวนะครับก็คือ 70 มิล 80 มิล 90 มิลนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว 80 มิลนะครับปกติก็ไม่ได้เคยแกะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอดี คนซื้อเนี่ยเขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะประกอบนะครับผมก็เลยประกอบให้เลยนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่จะไหนๆก็ประกอบแล้วเนี่ยก็รีวิวซะเลยเลยว่าวิธีประกอบเป็นยังไงนะครับโช้คมันมีลักษณะเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ เทคนิคต่างๆในการปรับตั้งค่าโช้คเนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมนะครับอันนี้เป็นขนาด 80 มิลนะครับ 80 มิลก็คือการวัดระหว่างรูถึงรูนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆนะครับว่าวิธีประกอบเนี่ยหรือว่าที่เขาให้มาเนี่ยใน1ถุงเนี่ย1ถุงนี่จะมี2โช้คนะครับ ว่าเขามีมาให้ ยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะต้อง มีวิธีประกอบยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับว่า ในโช้ค KUDU นะครับของ Boom Racing นะครับขนาด 80 มิลนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับก็คือ1นะครับโช้คเขาก็จะประกอบมาแบบนี้ให้มาให้นะครับ2ก็คือมีสปริงให้นะครับสปริงเนี่ยจะมีที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบบสปริงขนาดกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วนิ่มไม่พอเนี่ยมันก็ยังมีขายก็คือเป็นแบบนิ่มนะครับ เป็นนิ่มแบบกลางเนี่ยมันจะเป็นมีแต้มสีเขียวนะครับแต้มสีเขียวอยู่ถ้าแบบนิ่มเนี่ยก็จะเป็นแต้มสีฟ้านะครับ แต้มสีฟ้าแล้วก็ถ้าเกิดแบบ super soft นะครับนิ่มสุดเนี่ย ก็จะเป็นแต้มสีขาวๆนะครับแล้วก็สังเกตจากตัวสปริงเนี่ย คือตัว medium เนี่ยก็คือตัวกลางๆเนี่ยก็คือความห่างของสปริงก็ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มาอันนี้ ความชิดของสปริงแล้วก็ตัว ลวดเนี่ยก็จะบางกว่านะครับแล้วก็ตัว super soft ก็คือตัวสปริงเนี่ยก็จะลวดจะเล็กกว่าแล้วก็ความถี่ของลวดก็จะน้อยกว่านะครับ เฮ้ยความถี่จะเยอะกว่านะครับก็คือความมันจะกดปุ๊บเนี่ยจะมีความรู้สึกเลยว่ามันนิ่มนะครับนี้กลับมาที่ตัวโช้ค โชคนะครับคือโชคเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ1โชคนะครับ ตัวนี้2สปริงนะครับ3ก็คือตัวเขาเรียกตัวลูกเดือยนี่ที่เป็นสเตนเลสนะครับเป็นสเตนเลสแล้วก็ตัวที่ใส่ตัวนี้ตัวล็อกลูกเดือยนะครับตัวล็อกลูกเดือยเนี่ยให้มาทั้งหมด8อันนะครับผมใส่ไปแล้ว2อันนะครับ แล้วก็ตัวคู่มือไม่ใช่ตัวเครื่องมือในการใส่ ตัวหัวบอลเนี่ยเข้าไปในนี้นะครับโดยปกติเมื่อก่อนเวลาเราใส่หัวบอลเนี่ยเราอาจจะต้องใช้การกดนะครับแต่ว่าบูมก็ได้ทำเครื่องมือมาให้นะครับเป็นสุดยอดเลยนะครับง่ายมาก แล้วก็ O-ring นะครับมี O-ring ทั้งหมด4ตัวนะครับตัวนี้ O-ring ก็จะเป็น สีชมพู2ตัวนะครับแล้วก็เป็นสีขาว2ตัวแล้วก็เป็นตัวเป็นแผ่นชิมเป็นพลาสติกนะฮะ1ตัวนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ ตัว น้ำมันโชคมาให้นะครับแต่ว่าผมมีอยู่นะครับก็เลยใส่ไปให้เลยนะครับเบอร์30นะครับอันนี้เป็นน้ำมันโชคที่ให้มากับตัว BRX 02นะครับตัวซีรีส์3นะครับ ก็เขาไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าใส่ให้นะครับ เราจะได้ทดลองได้นะครับก็อันดับแรกนะครับก็ ที่จะต้องคือเนี่ยอันนี้จะให้ดูก่อนว่าเวลาโชคมาจากโรงงานเนี่ยมันก็จะ ไม่มีแรงต้านเลยนะครับ โดยปกติแล้วก็อันนี้คือตัวฝาบนนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวอันนี้ก่อนดีกว่าตัวหัวบอลนะครับ ตัวหัวบอลนะก็ ตัวเนี้ยตัวพลาสติกตัวล็อกเนี่ยเขาจะมี2ฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบากๆนี้นะครับเป็นบากๆมีรอยบากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆเลยนะครับ เป็นสีกลมเรียบๆนะครับเราก็เอาใส่ท้ายกันแล้วกันนะใส่ท้ายปุ๊บก็ เอาตัวด้านบากนะครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บนิดเดียวกดไม่ต้องออกแรงนะครับเสร็จ จากนั้นก็เอาตัว ลูกเดือยนะครับลูกเดือยสเตนเลสนี่นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเนี้ยชุดเครื่องมือเนี่ยมาด้วยกันนะครับแล้วก็น็อตใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับเพราะลูกเดือยสองฝั่งนี้มันเหมือนกันนะครับซ้ายขวานะครับเหมือนกัน แล้วก็ใส่ฝั่งนี้เลย ปั๊บเข้าไป แล้วก็เอาตัวน็อตเนี่ย สอดผ่านตัวฝั่งที่เป็นรอยบากนะครับ คืออันนี้ฝั่งนึงมันยังมีสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งจะเรียบๆนะครับเป็นกลมๆเรียบๆฝั่งนึงมีรอยบากเราใส่ฝั่งนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวเครื่องมือของเขานะครับไขเข้าไป นี่มือหมุนได้เลยนะ พอมันตึงปุ๊บคราวนี้เราก็จะใช้หกเหลี่ยมเบอร์2นะครับ นี่เบอร์2เนี่ยไข เพื่อที่จะ ดันตัวลูกเดือยเนี่ยเข้าไปอยู่ในบล็อกของมันนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับนี่เข้าไปเสร็จแล้วง่ายมากเลย นี่เราก็ไขออก ปึ๊บนี่เข้าไปอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ เขาบอกตัวลูกเดือยเนี่ยหนึ่งก็คือด้วยความที่เป็นสเตนเลสเนี่ยมันก็จะมีความทนทานนะครับ แล้วก็มีการสามารถที่จะขยับองศาเนี่ยได้เยอะเลยนะเนี่ยดูจากเนี่ย มีการให้ตัวได้เยอะนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนบ้างนะครับ ใหม่ ก็อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็หกเหลี่ยม ตัวน็อตนี้ใส่จากด้านดากนะไม่ได้ด้านบากนะครับเมื่อกี้ใส่ผิดด้านนะครับ ใส่เข้าไป ด้านนี้ แล้วก็ไข ไขอัดเข้าไปนะครับ ง่ายมาก พอเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บก็ ไขออก ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องมือนี้1ถุงเนี่ยก็จะมีเครื่องมือตัวนี้มาให้1ตัวนะครับ1ถุงมี2โชคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่ตัว โอลิงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่โอลิงมาให้นะครับ ก็เวลาจะใส่โอลิงปุ๊บเราก็ต้องถอดตัวปลายนี้ก่อนนะครับ อันนี้มันมี2ฝั่งนะครับฝั่งนี้เนี่ยเอาไว้เติมน้ำมันโชคนะครับอยู่ด้านบน อันนี้เราปิดไว้ก่อนนะ อันนี้เราก็ถอดด้านนี้ คลายออกนะครับ วางไว้ก่อนแล้วก็มันจะมีโอลิงกันกระแทก1ตัวนะครับเอาออกก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเปิดจากฝั่งบนนะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแกนแบบนี้ครับ เป็นแกนโชค แกนโชคเนี่ยเขาเคลือบด้วยไทเทเนียมนะครับให้มีความลื่นนะครับ แต่เวลาเราใส่นะครับเราก็ต้องเอานี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัววาล์วนะครับมีตัววาล์วอยู่3รูนะครับ วาล์ว3รู แล้วก็มีตัว E-clip ซึ่งเขาใส่มาให้แล้วนะครับก็จะง่ายกับเรานะครับอันนี้เราจะใส่โอลิงนะครับเราก็จะใส่นี้เข้าไปก่อน ใส่เหมือนเดิม แล้วก็ปิดก่อน โอลิงออกมาปุ๊บแล้วก็ถอดตัวนี้ครับตัวฝาปิดด้านล่างนะครับออกมาก่อน ก็จะมีแกนอยู่แบบนี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นเราจะใส่โอลิงนะครับโอลิงก่อนที่จะใส่ปุ๊บเราก็จะต้องใส่ ซิลิโคนก่อนนะครับ ซิลิโคน มีซิลิโคนสีขาวนะครับ ของบูมนะครับ ก็ทาตรงแกนนี้ก่อนเลย ทาเพื่อที่จะเวลาเราใส่ O-ring มันก็จะได้ ลื่นนะครับไม่บาด O-ring นี่ ทาเสร็จปุ๊บก็ มี O-ring นะครับ O-ring ก็จะใช้ ตัวสีขาวนะครับสีขาวใสๆที่เป็นที่มีบ่าเนี่ยนะครับฝั่งหนึ่งมีบ่าฝั่งหนึ่งเรียบนะครับ มีบ่าแล้วก็จะใส่ เอาที่เป็นบ่านะใส่ได้ไว้ด้านในนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ตามด้วยสีชมพูนะครับ O-ring สีชมพูเนี่ยก็จะเป็นสองฝั่งจะเหมือนกันนะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปค่อยใส่แล้วก็ตัว spacer สีขาวนะครับ ตัวนี้ตัวกลางเป็นพลาสติกนะครับ ใส่ไว้ตรงกลางนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ หายไปแล้วอันนึงอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยสีชมพู แล้วก็ตามด้วยสีขาวนะครับมีบ่า เอาบ่าไว้ด้านล่างนะครับนี่เป็นแบบนี้ มันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อกี้สีขาวมันหดเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ดันให้มันติดกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก่อนที่จะดันเข้าไปปั๊บเราก็ ใส่ซิลิโคนก่อน ตรงนี้นิดนึง เวลาเรา ดันเข้าไปมันจะได้ลื่นๆนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาโชคตัวนี้ ปิดฝาอันนี้เป็นอลูนะครับเป็นกระบอกโชคเป็นอลูมิเนียม หลังจากนั้นก็ใส่ O-ring ตัวนี้ครับ O-ring กันกระแทก ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่หูโชคด้านล่างนะครับ เป็นอันเสร็จครับ อันนี้หลังจากที่ใส่ O-ring เข้าไปเนี่ยก็จะมีความหนืดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเวลาใส่สปริงเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็สปริงนะผมเอาตัวแต้มสีเขียวนะ ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปรับตัวสีดำๆนะครับจะเอาไว้ปรับความแข็งกับความนิ่มของสปริงนะครับอันนี้เนี่ยจะตั้งการตั้งค่าจากโรงงานเนี่ยเขาตั้งมาเป็นใส่มาตรงกลางๆครับเดี๋ยวเราจะดูว่าตรงกลางเป็นแบบไหนนะครับความนิ่มจะสักขนาดไหนนะครับ สปริงสองฝั่งนี้ก็เท่ากันนะครับใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาสีเขียวเอาตัวสีแต้มสีไว้ด้านล่างนะครับ พอใส่สปริงเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อน ปั๊บแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นถ้วยรองสปริงอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้วยรองสปริงเนี่ยสองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีเป็น slope อยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไม่เป็น slope ก็จะเป็นตัวล็อกสปริงอยู่นะครับเราเอาฝั่งที่ slope ไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือ ด้านนี้ สั่งเสร็จแล้วปุ๊บวางนี้เลย นี่เขาจะลงล็อกพอดีนะครับแล้วก็ผมลองจะลองกดดูนะครับ โช้คที่มีสปริงนะครับใส่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีน้ำมันนะครับกดแล้วก็จะ อย่างนี้เลยด้านนี้เดี๋ยวเห็นชัดๆกดได้สุดเลยนะครับกดได้สุด แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ถ้าเราปรับตัว ปรับสปริงเนี่ยไว้ล่างสุดกับบนสุดเนี่ยโดยตอนนี้ที่ยังไม่มีน้ำมันนะว่ามันจะมีความแตกต่างไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะปรับผมก็จะเอาสปริงออกก่อนนะก็ดันสปริงลงมานี้แล้วก็ อันนี้ก็ดึงออกมาตรงๆนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนไปด้านบนกันนะครับเอาให้สุดเลยนะ สุดละ สุดปุ๊บแล้วเราก็จะใส่สปริงเข้าไปใหม่นะครับ ก็อันนี้ก็เวลากดเนี่ยก็จะมีความ นิ่มนะครับสปริงถ้าเกิดว่าเราไขขึ้นไปบนสุดนะก็จะมีความนิ่ม เดี๋ยวจะลอง ไขลงมาด้านล่างมั่งนะครับถอดสปริงออก แล้วไขเราจะไขตัวนี้นะตัวปรับสปริงเนี่ยลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับเมื่อกี้ขึ้นบนสุดแล้ว หมุนด้านล่างแล้วก็จับอย่างนี้แล้วก็หมุนตามเข็มเลยนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของโชคมาณที่นี้นะครับที่ เอา ให้ผมประกอบโชคผมก็เลยถือโอกาสรีวิวเลยนะครับ ก็จะได้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ว่า มันมีเทคนิคและมีข้อแตกต่างกันแบบไหนยังไงก็ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะไปชอบ ปรับยังไงแล้วก็ปรับให้ดูก่อนนะครับอันนี้สุดแล้วนะครับ สุดปุ๊บก็เอาสปริงใส่ เนี่ยสุดก็คือ ตัวสีดำนี้ลงมาอยู่สุดนะครับปกติมันจะอยู่ตรงกลางนะครับเมื่อกี้เราปรับขึ้นมาด้านบนนะครับนี่เราปัดลงมาด้านล่างสุดนะครับ สปริงใส่ แล้วก็ ถ้วยสปริงใส่ด้านล่างไอ้ถ้วยโชคถ้วย รับสปริงนะครับ นี่ ใส่ปุ๊บคราวนี้เรากดดูนะครับ ก็ผมว่ามันมีความแข็งมากกว่าตอนที่อยู่ด้านบนนะ ความสูงเนี่ยเท่าเดิมนะครับ